กศนเพื่อทุกคน หวังให้ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชา นำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทางหวังที่เลือนลาง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน รายการก้าวไกลกับกศน.ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเดิมนะครับ รายการนี้เป็นรายการวิทยุเพื่อส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ของสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งผลิตขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงแก่ท่านผู้ฟัง สำหรับรายการในวันนี้ผม นายภานุวัฒน์สุวรรณะ ครูปวช กศน.อำเภอเมืองยโสธร เป็นผู้ดำเนินรายการ จะได้นำข้อมูลสาระความรู้ในเรื่อง ขายไส้กรอกอีสานธุรกิจไทยๆสร้างรายได้อย่างคาดไม่ถึงมานำเสนอแก่ท่านผู้ฟังในช่วงหน้าครับ ตอนนี้พักรับฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะครับ
อยากสิถามว่าอ้ายคนนี้มีความสำคัญกับน้องบ่น้อ อ้ายมันคนบ่หล่อสิเฮ็ดจั่งใด หน้าตาอ้ายมันบ่ดีแต่หัวใจอ้ายมักน้องหลาย สิเฮ็ดจั่งใดให้น้องมักอ้ายคือเขา มันคงเป็นแค่วาสนาให้สองเฮามาบ่ได้คู่กัน เกิดมาได้แค่ฮักกันก็บุญแล้วล่ะ อ้ายสิยอมรับกรรมต่อไป แม้อ้ายบ่มีปัญญา ชาตินี้มีกรรมหนักหนาก็คิดเสียว่าเฮาบ่สมกัน สิยอมเจ็บปวดรวดร้าวสิยอมให้เขาได้เจ้าเคียงคู่ อ้ายก็ฮู้โตดีว่าอ้ายบ่มีปัญญายอมรับว่าอ้ายมันจนอ้ายก็เป็นคนคือน้องนั่นล่ะ ถึงสิเบิดปัญญาแต่อ้ายก็ฮักคือเก่า เรื่องดีๆขอให้เกิดกับน้องระหว่างเฮาสองคงต้องจบกัน อ้ายบ่อยากให้เขาคนนั้น มาคิด หยังหลาย อ้ายบ่เคยฮักน้องบ่จริง ถ้าเขาทิ่มก็คืนมาก็ได้ สิเป็นสิตายโตอ้ายก็ฮักคือเก่า โอ้ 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 เฮ้ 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 สิยอมเจ็บปวดรวดร้าวสิยอมให้เขาได้เจ้าเคียงคู่ อ้ายก็ฮู้โตดีว่าอ้ายบ่มีปัญญายอมรับว่าอ้ายมันจนอ้ายก็เป็นคนคือน้องนั่นล่ะ ถึงสิเบิดปัญญาแต่อ้ายก็ฮักคือเก่า ถึงสิเบิดปัญญาแต่อ้าย ก็ฮัก คือเก่า
ครับ หลังจากฟังเพลงเพราะๆจบลงไปแล้ว ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่อง ขายไส้กรอกอีสานธุรกิจไทยๆ สร้างรายได้อย่างคาดไม่ถึงครับผม ไส้กรอกอีสานเป็นอาหารยอดฮิตมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ แต่สมัยนี้ก็ยังมีขายอยู่ แต่ค่อนข้างจะหาสูตรต้นตำรับเนี่ยทานได้ยากมากเลยครับ เพราะว่าคนรุ่นใหม่นั้น หันมาทานไส้กรอกที่นำเข้านะครับ ความนิยมก็ยังคงมีอยู่ แต่ผู้ประกอบการนั้นลดลงครับผม จึงเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจ การขายไส้กรอกอีสานที่ทำเงินมหาศาล ซึ่งหากใครที่เป็นคนชอบทานไส้กรอกอีสานอยู่แล้ว แต่ไม่มั่นใจในความสะอาดของร้าน หรือบางร้านก็ทำไม่อร่อยนะครับ หรือทำอร่อยไม่โดนใจใส่มันหมูมากเกินไปทำให้เลี่ยน จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถทำไส้กรอกไว้ทานเอง ทำครั้งเดียว เก็บไว้ทานได้หลายวันอีกครับ หิวเมื่อไหร่ ก็เอาออกมาย่าง ปิ้ง ทอด แถมยังอร่อยปลอดภัย ไร้สิ่งสกปรกเจือปนนะครับ หรือผู้ที่สนใจจะทำเป็นธุรกิจ อาจจะมีงบลงทุนไม่มาก หรือมีงบลงทุนน้อย ก็ลองหันมาลงทุนขายไส้กรอกอีสานลองดูนะครับ เพราะถ้าเกิดทำอร่อยแล้ว เน้นคุณภาพด้วยแล้วแล้วก็อาจจะสร้างกำไรอย่างคาดไม่ถึงก็เป็นได้ สำหรับจุดเด่นของการขายไส้กรอกอีสานนั้น ก็อยู่ที่ความใส่ใจในทุกรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนส่วนผสม ไม่ว่าจะเป็นการคัดสรรวัตถุดิบ วัตถุดิบที่นำมาใช้ไส้กรอกส่วนใหญ่แล้ว จะอร่อยเลยจะต้องมีอัตราส่วนผสมเช่น หากเอาหมูเนื้อแดงจะต้องเอาเนื้อหมูล้วนๆนะครับ ห้าร้อยกรัม มาผสมกับมันหมู สามร้อยกรัมนะครับ แล้วนำไปบดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ และสิ่งสำคัญคือการสั่งเนื้อหมูเนี่ยจะต้องสดสะอาดมาทำใหม่วันต่อวันนะครับ ส่วนเครื่องเทศก็ต้องเลือกมาแบบที่มีคุณภาพ โดยการที่จะเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนั้น ก็เพื่อให้เนื้อหมูนั้นชุ่มด้วยเครื่องเทศและคลุกเคล้ากันอย่างลงตัวนะครับ และที่สำคัญรสชาติจะหอมอร่อย ก่อนที่จะมาฟังวิธีการทำและเคล็ดลับความอร่อย ช่วงนี้เรามาฟังส่วนผสมที่เหมาะกับการทำกินที่บ้านก่อนนะครับ หากจะทำขายก็บวกอัตราส่วนเพิ่ม ให้เพิ่มกับความต้องการที่เราต้องการทำขายนะครับ ครับหนึ่งหมูบดแบบมีมัน แปดร้อย กรัม ก็คือเนื้อหมูแดงนะครับ ห้าร้อย กรัม มาผสมกับมันหมู สามร้อย กรัมนะครับ แล้วก็บดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ สอง นำข้าวเจ้าหุงสุกแล้ว สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ กระเทียมสดแกะเปลือกสับละเอียด หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ พริกไทยป่น หนึ่งส่วนสอง ช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งส่วนสอง ช้อนโต๊ะ ไส้หมูหรือไส้เทียมนะครับ ช่วงนี้พักฟังเพลงกันอีกสักเพลง เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าครับ
บุญเดือนหกปีนี้เฮฮาถึงเวลาอายเซียนบังไฟพิสูจน์ฝีมือให้เรื่องลือไปไกลอายแบกบังไฟลงชิงชัยประชัน จุดที่ไหนน้องก็ตามไปเชียร์ไม่มีเหล้าเบียร์มีแต่สนุกสุขสันต์ ประเพณีบุญนี้เฮาพบกันสร้างความสัมพันธ์กลางบุญบังไฟ เอาบังไฟแสนของอายขึ้นหาน ตั้งตระหง่านมองเห็นแต่ไกล น้องช่วยเชียร์ลุ้นส่งแรงใจให้บังไฟใหญ่ของพ่อรูปหล่อขึ้นบ่นอละนอขึ้นบ่นอ ขึ้นบ่นอละนอขึ้นบ่นอ น้องโจดจอกังโกบคอยต้อง กังโกบต้องน้องกังโกบซอง ขึ้นห้อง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 ขึ้นแห้ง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 ขึ้นห้อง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 ลอยอองลองละจองเบิงทั้งฝ่าลงซาซาให้ขึ้นโดนโดนลงซาซาให้ขึ้นโดนโดนบังไฟใหญ่ของอายรูปหล่อขึ้นดีบ่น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 อ โฮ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  โฮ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  โฮโฮโฮ โฮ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  จุดงานไหนน้องจะตามไปเชียร์แรงใจล้นเหลือเชียร์อายรูปหล่อ บังไฟใหญ่ให้พี่ชิดชัยเด้อพอ น้องนี่นอขอเป็นแรงใจขอเป็นขวัญใจบังไฟใหญ่ไฟแสนขอเป็นขวัญใจบังไฟใหญ่ไฟแสน โฮโอละโฮโอโฮ โฮโอละโฮโอโฮโอ โฮโอละโฮโอโฮ โฮโอละโฮโอโฮโอ ขึ้นห้อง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 ขึ้นแห้ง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 ขึ้นห้อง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 ลอยอ่องลองละซองเบิงทั้งป่าลงซาซาให้ขึ้นโดนโดนลงซาซาให้ขึ้นโดนโดนบังไฟใหญ่ของอายรูปหล่อขึ้นดีบ่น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 อ โฮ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  โฮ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  โฮโฮโฮ โฮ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  สุดงานไหนน้องจะตามไปเชียร์แรงใจล้นเหลือเชียร์อายรูปหล่อ บังไฟใหญ่ให้พี่ชิดใช้เด้อพอ น้องนี่นอขอเป็นแรงใจ ขอเป็นขวัญใจบังไฟใหญ่ไฟแสงขอเป็นขวัญใจบังไฟใหญ่ไฟแสง โฮโอละโฮโอโฮ โฮโอละโฮโอโฮโอ โฮโอละโฮโอโฮ โฮโอละโฮโอโฮโอ
เมื่อสักครู่เราก็ได้พูดถึงส่วนผสม การทำไส้กรอกอีสาน เดี๋ยวลองมาทบทวนส่วนผสมอีกสักครั้งนะครับ หนึ่ง หมูบดแบบมีมัน แปดร้อย กรัมนะครับ ก็คือเนื้อหมู เนื้อหมูแดงล้วนๆเนี่ย ห้าร้อย กรัม มาบวกกับหรือมาผสมกับมันหมู สามร้อย กรัมครับผม ข้าวเจ้าหุงสุกแล้ว สองร้อยห้าสิบ กรัม กระเทียมสดแกะเปลือกสับละเอียด หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม พริกไทยป่น หนึ่งส่วนสอง ช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งส่วนสอง ช้อนโต๊ะ ไส้หมูหรือไส้เทียมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาฟัง วิธีการทำกันนะครับ ก็คือ วิธีล้างไส้หมูนะครับ คือนำไส้หมูกับด้านในออกมายังด้านนอก แล้วนำไปขยำเกลือล้างเมือกจนหมด จากนั้นนำแป้งสาลีมาทา และขย้ำเพื่อกำจัดกลิ่นคาว แล้วล้างน้ำให้สะอาด และกลับด้านนอกออกมาพักให้สะเด็ดน้ำครับ แต่ถ้าเป็นไส้เทียมให้นำไปแช่น้ำอุ่นให้นิ่ม ประมาณ สามสิบ นาทีครับ เพื่อล้างเกลือและกลิ่น หลังจากนั้นนำมาซับน้ำให้แห้งนะครับ ก่อนยัดไส้หมูเหมือนกันกับ ไส้หมูกับไส้เทียมก็เหมือนกันนะครับ ต้องซับน้ำให้แห้งหรือให้ไส้แห้งก่อนที่จะนำมายัด นำเนื้อหมู หนังหมู เกลือ และน้ำตาลทราย มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดให้เข้ากันจนส่วนผสมเหนียว แล้วจึงใส่ข้าวสุกและกระเทียม คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นนำส่วนผสมยัดใส่ในไส้หมูที่เตรียมไว้ครับ จากนั้นก็มัดเป็นข้อๆตามที่ต้องการ หลังจากนั้นก็นำไส้กรอกใส่ถุงหรือกล่องปิดให้สนิท พักไว้ที่อุณหภูมิห้อง สองวันเพื่อให้เปรี้ยว จากนั้นนำไปปิ้งย่างหรือทอด ก็นำมารับประทานได้ครับ ส่วนเคล็ดลับความอร่อย อ่า เรามาฟังดูเลยนะครับ สำคัญมากเคล็ดลับความอร่อยนี่ก็คือ การใส่มันหมูมากสักหน่อย จะช่วยให้ไส้กรอกไม่แข็ง สูตรส่วนใหญ่มักไม่ใส่น้ำตาล แต่จริงๆแล้ว การใส่น้ำตาลด้วย เป็นยอดเคล็ดลับเลยล่ะ มันจะอร่อยเพิ่มขึ้นเลยล่ะ นะครับ หลังจากนั้นการยัดไส้กรอกที่ดีคืออย่ายัดให้แน่นมาก เพราะจะทำให้ไส้กรอกที่ได้แข็ง ทานแล้วไม่อร่อย สูตรนี้หากรับประทานก่อนครบสองวัน ไส้กรอกจะเค็มมากไปนะครับ เพราะยังเปรี้ยวไม่ได้ที่ แต่ถ้าไม่ชอบ คนที่ไม่ชอบไส้กรอกเปรี้ยว ก็คือให้ลดเกลือลงหนึ่งให้มันเหลือเพียงแค่หนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะ แล้วหมักแค่ข้ามคืนก็พอนะครับ สำหรับคนที่อยากทานจริงๆ แต่หาไส้ไม่ได้ ก็ให้นำหมูที่คลุกแล้วใส่ถุง หรือใส่กล่องกดให้แน่นสักนิด แล้วทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องจนเปรี้ยว ก็สามารถพร้อมนำมารับประทานได้แล้วครับ เทคนิคการย่างไส้กรอกนี่สำคัญมากครับ ก่อนจะปิ้งต้องใช้เข็ม หรือส้อมแหลมๆแทงเป็นระยะระยะเพื่อไล่ลมออก ไส้กรอกจะได้ไม่แตกขณะปิ้ง อย่าแทงถี่นะครับ จะทำให้แตกได้ ให้แทงห่างๆ หรือจะนำไปนึ่งเกือบสุกแล้วจึงนำไปย่างก็ได้ เพื่อเวลาย่างจะได้ไม่แตกและสีสวยสม่ำเสมอครับ ครับสำหรับเวลาในรายการวันนี้ได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่ได้กับรายการก้าวไกลกับกศน.ในครั้งหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กศนกศน นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่านเขียน ให้มีโอกาสได้เรียน ทัดเทียมโดยทั่วหน้ากัน กศนช่วยเป็นพลัง สอนให้ทุกอย่างทั้งทางอาชีพและสายสามัญ อยากเรียนแขนงใด ศึกษาได้ตามใจใฝ่ฝัน ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกัน ไม่แบ่งชนชั้นด้านการศึกษา จะอยู่ภาคไหน ไม่มีกำหนด